สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารกีฬามาอัปเดตกันอีกเช่นเคย ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับนักตบสาวทีมชาติไทย ที่สามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ สามต่อศูนย์ เซต คว้าเหรียญทองแดงกลับประเทศไทยได้สำเร็จ อัจฉราพรคงยศ ดาวตบสาวไทย เผยแล้วสาเหตุร้องไห้ หลังเกมพ่ายเจ้าภาพจีน เนื่องจากดีใจที่เห็นเพื่อนๆร่วมทีมเล่นได้ ไม่ได้กดดันเสียใจอย่างที่เป็นข่าว วอลเลย์บอลหญิงในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า หางโจวเกม ที่สนามหางโจว Normal University คังเฉียน ยิมเนเซียม เมืองหางโจวประเทศจีน เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการแข่งขันในรอบชิงเหรียญทองแดง นักตบสาวไทย ทีมอันดับที่ สิบสาม ของโลก รองแชมป์เก่าเอเชียนเกม เมื่อปี